อะไรประมาณนี้นะคะแต่ไม่สามารถให้เห็นได้นะคะ ทุกคนน่าจะทราบนะคะ นี่ค่ะ ก็เอาน้อง เริ่มนะ บ๊ายบาย ดีครับ ดีครับดีครับ น้องก็จะนอนแล้วนะคะก็ อาจจะ มากกว่าจะถึงนี่นะพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เช้าเลยพี่กันนะคะ ซนมากเลยค่ะน้องก็ซนมากน้องก็ ขวบกว่า อาบน้ำ หากางเกงไม่เจอพ่อแม่ก็ไปทำงาน พ่อแม่ก็ไปทำงานพี่กันก็เลยต้อง ดูนะคะ อาจจะ มากกว่าจะถึงนี่นะพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เช้าเลยพี่กันนะคะ ซนมากเลยค่ะน้องก็ซนมากน้องก็ ขวบกว่า หากางเกงไม่เจอ อาบน้ำ แยงให้เขานอนอะไรประมาณนี้นะคะแต่กว่าจะได้หลับได้นอนพี่น้องเอ้ย คนที่เลี้ยงหลานเข้าใจกันใช่ไหมคะ คนที่เลี้ยงหลานก็เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นไงเนี่ย ก็เริ่มง่วงแหละเริ่มง่วง กว่าของพี่กันด้วยนะคะก็ดูแลหลานอยู่กับบ้านนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะฝากชมคลิปของพี่กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คนที่เลี้ยงหลานเข้าใจกันใช่ไหมคะ คนที่เลี้ยงหลานก็เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นไงเนี่ย ก็เริ่มง่วงแหละเริ่มง่วง กว่าขวบครึ่งอะค่ะ กำลังซนเลยนะคะผู้ชายหลานพี่กันผู้ชายนะคะกำลังซนมากๆเลยนะคะ ทำอะไร ถ้าพ่อแม่เขาอยู่พี่กันก็ไม่ต้องสบายสบายถ้าพี่น้องพ่อแม่เขาอยู่นะคะชิวๆถ้าพ่อแม่เขาอยู่นะคะตอนนี้จะได้นอนพี่น้องเอ้ย มั่วมากกว่าจะได้ เสร็จ นะคะ ทำอะไร ถ้าพ่อแม่เขาอยู่พี่กันก็ไม่ต้องสบายสบายถ้าพี่น้องพ่อแม่เขาอยู่นะคะชิวๆถ้าพ่อแม่เขาอยู่นะคะตอนนี้ เอาน้องมาใส่ผ้า น้องก็จะนอนแล้วเขา ใส่ผ้าใส่ผ่อนนะคะอาบน้ำ น้องเขาจะนอนแล้วนะคะ ก็เลย เอาน้องมาใส่ผ้า น้องก็จะนอนแล้วเขา ผ้า หากางเกงไม่เจอ ผ้า หากางเกงไม่เจอก็ ขอบคุณนะคะฝากรับชมคลิป เริ่มจะนอนแล้วนะ ก็เริ่มจะนอนแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แยงให้เขานอนอะไรประมาณนี้นะคะแต่กว่าจะได้หลับได้นอนพี่น้องเอ้ยกว่าจะ มากว่าจะถึงนี่นะพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เช้าเลยพี่กันนะคะ ซนมากเลยค่ะน้องก็ซนมากน้องก็ ขวบกว่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่กันก็ เอาหลานอาบน้ำนะคะเอาหลานอาบน้ำแล้วก็ เอามาทาแป้งนุ่งผ้า คนที่เลี้ยงหลานเข้าใจกันใช่ไหมคะ คนที่เลี้ยงหลานก็เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นไงเนี่ย ก็เริ่มง่วงแหละเริ่มง่วง สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่กันก็ เอาหลานอาบน้ำนะคะเอาหลานอาบน้ำแล้วก็ เอามาทาแป้งนุ่งผ้าอะไรประมาณนี้นะคะแต่ไม่สามารถให้เห็นได้นะคะ ทุกคนน่าจะทราบนะคะเนี่ยค่ะ ก็เอาน้อง ก็ ขอบคุณนะคะฝากรับชมคลิปขวบครึ่งอะค่ะ กำลังซนเลยนะคะผู้ชายหลานพี่กันผู้ชายนะคะกำลังซนมากๆเลยนะคะ เริ่มแล้ว บ๊ายบาย ดีครับ ดีครับ น้องเขาจะนอนแล้วนะคะก็ทำอะไร ถ้าพ่อแม่เขาอยู่พี่กันก็ไม่ต้องสบายสบายถ้าพี่น้องพ่อแม่เขาอยู่นะคะชิวๆ ถ้าพ่อแม่เขาอยู่นะคะตอนนี้ คนที่เลี้ยงหลานเข้าใจกันใช่ไหมคะ คนที่เลี้ยงหลานก็เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นไงเนี่ย ก็เริ่มง่วงแหละเริ่มง่วง เริ่มจะนอนแล้วนะ ก็เริ่มจะนอนแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ คนที่เลี้ยงหลานเข้าใจกันใช่ไหมคะ คนที่เลี้ยงหลานก็เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นไงเนี่ย ก็เริ่มง่วงแหละเริ่มง่วง กว่าอะไรประมาณนี้นะคะแต่ไม่สามารถให้เห็นได้นะคะ ทุกคนน่าจะทราบนะคะเนี่ยค่ะ ก็เอาน้อง ขวบครึ่งอะค่ะ กำลังซนเลยนะคะผู้ชายหลานพี่กันผู้ชายนะคะกำลังซนมากๆเลยนะคะ ทำอะไร ถ้าพ่อแม่เขาอยู่พี่กันก็ไม่ต้องสบายสบายถ้าพี่น้องพ่อแม่เขาอยู่นะคะชิวๆ ถ้าพ่อแม่เขาอยู่นะคะตอนนี้ เอาน้องมาใส่ผ้า น้องก็จะนอนแล้วเขา ขวบครึ่งอะค่ะ กำลังซนเลยนะคะผู้ชายหลานพี่กันผู้ชายนะคะกำลังซนมากๆเลยนะคะ แยงให้เขานอนอะไรประมาณนี้นะคะแต่กว่าจะได้หลับได้นอนพี่น้องเอ้ย ถึงเวลาน้องเขาจะนอนแล้วนะคะแต่กว่า จะอาบน้ำได้กว่า ใส่ผ้าใส่ผ่อนนะคะอาบน้ำ น้องเขาจะนอนแล้วนะคะ ก็เลย ผ้า ผ้า หากางเกงไม่เจอจะได้นอนพี่น้องเอ้ย มั่วมากกว่าจะได้ เสร็จ นะคะ ใส่ผ้าใส่ผ่อนนะคะอาบน้ำ น้องเขาจะนอนแล้วนะคะ ก็เลย บาย บายบายสวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับ ของพี่กันด้วยนะคะก็ดูแลหลานอยู่กับบ้านนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะฝากชมคลิปของพี่กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อาบน้ำ จะได้นอนพี่น้องเอ้ย มั่วมากกว่าจะได้ เสร็จ นะคะ อาจจะ มากกว่าจะถึงนี่นะพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เช้าเลยพี่กันนะคะ สนมากเลยค่ะน้องก็สนมากน้องก็ ขวบกว่าอาจจะ มากกว่าจะถึงนี่นะพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เช้าเลยพี่กันนะคะ สนมากเลยค่ะน้องก็สนมากน้องก็ ขวบกว่า จะได้นอนพี่น้องเอ้ย มั่วมากกว่าจะได้ เสร็จ นะคะ เนี่ยนะคะก็ไม่มี ก็ต้องอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวให้หลานเอาข้าวให้หลานกินหลาน ถึงเวลาก็จะ อาบน้ำจัดแจงทำอะไร ถ้าพ่อแม่เขาอยู่พี่กันก็ไม่ต้องสบายสบายถ้าพี่น้องพ่อแม่เขาอยู่นะคะชิวๆ ถ้าพ่อแม่เขาอยู่นะคะตอนนี้พ่อ เขา